ในปัจจุบันเนี้ยถ้าดูนะสังคมเราอ่ะมันเป็นสังคมที่ตามกระแสอะ มันไม่สามาร
อืม
ถที่จะฝืนกระแสได้เลยอ่ะมันเป็นสังคมที่ไม่มีจุดยืนกระแสไปทางไหนสังคมก็ไป
อืม
ทางนั้น เพราะเดี๋ยวนี้พอมันไม่มีความร่วมกันนะไม่มีความสามัคคีแล้วกันร่วมกันทำเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีแต่ขัดกันอ่ะไอ้นี่เป็นเพราะ พรรครัฐบาลเสนอมาพรรคฝ่ายค้านก็ต้องค้านตลอดไอ้นี่พรรคฝ่ายค้านเสนอมารัฐบาลก็ต้องค้านเราไม่ไปไหนเลยอ่ะ การที่เราบอกว่าเรามีกฎระเบียบ ในกฎหมายที่ล้าสมัยเยอะแยะเลย แล้วถามนักธุรกิจ10คนทุกคนเห็นด้วยหมดเลยมันล้าสมัยมันต้องเปลี่ยนเรามีกฎหมายที่ ไม่เท่าทันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ ไม่มีใครรู้ว่าแล้วทำยังไง แล้วจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
อืม
ครับตอนนี้ เราก็เห็นนะครับก็มีพรรคการเมืองที่หาเสียงเขาก็พยายามที่จะหาเสียงลดแลกแจกแถมหรือเรียกว่าประชานิยมอ่ะประชานิยมเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่อะไรที่มากไปจะไม่ดี
อืม
ถูกปะมันเหมือนกับเรากินอ่ะกินบางอย่างเนี่ยมันดีแหละแต่บางอย่างณจุดหนึ่งยิ่งกินยิ่งป่วยเลยอ่ะ
อืม
การให้ของ
อืม
พรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองก็เหมือนกันถ้าอะไรถ้ามันมากไปเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวมันจะทำให้ประเทศเราป่วยแล้วกูไม่กลับเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไร
ค่ะ
ที่มันมากไปอ่ะมันเสียสมดุลอ่ะมันไม่ดี
อืม แล้วจากที่พี่เล้งมองเห็นสถานการณ์บ้านเราตอนนี้มีอะไรที่เป็นจุดน่าระวังว่าจะเสียสมดุลไหมคะ
โอ้มันเสียไปเยอะแล้วอ่ะ คือ
อืม
ตอนนี้ อย่างของหนึ่งกับผมก็อยู่ในวงการเดียวกันเราอยู่ในวงการไอทีเนี่ยเป็นวงการที่เห็น Data เยอะ เราก็เห็นการ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงของการเสพสื่อ ของการ ของความนึกคิดแล้วกันของคนรุ่นใหม่อ่ะ เดี๋ยวนี้ ถ้าดูนะครับ ข่าวคราวที่เชื่อถือได้สื่อกระแสหลักเนี่ย ส่วนใหญ่คนรุ่นใหม่ก็ไม่อ่านแปลว่าพวกที่เป็นสื่อกระแสหลักก็จะมีคนรุ่นเก่าอ่านสื่อกระแสหลักจุดดีของเขาคือเขามีการ
อืม
verify เขามีการเช็คว่าข้อมูลมันถูกต้องหรือเปล่า ขณะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยดูในโซเชียลอย่างเดียวที่เป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการคัดกรองไม่ได้มีการเซ็นเซอร์
อืม
แล้วพอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีนักเลงคีย์บอร์ดมาดราม่าป้ายสีบ้างผิดถูก fake news อะไรต่างๆ ใช่ป่ะ จนตอนนี้ เริ่มรู้สึกว่าแย่แย่กว่านั้นก็คือว่าพอถึงยุคการเมืองคนที่ดราม่าหรือคนที่ fake news อะไรพวกนี้เป็นที่ต้องการในท้องตลาดนะกลายเป็นอุตสาหกรรมละ แต่ละที่เขาก็จะ
อืม
recruit คนพวกนี้ให้อยู่ในทีมเพื่อจะไป คอยไปป้องกันไปศาสตร์ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนไป
อืม
ในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
ก็น่ากลุ้มใจนะ วันนี้จริงๆที่ชวนจะมาชวนหนึ่งคุยว่าเราในฐานะคนไอทีอ่ะ เราจะมาช่วยยังไง ให้สิ่งต่างมันอยู่ในทิศทางดีขึ้นแล้วมันก็
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่ กำลังจะเลือกตั้งด้วย
ค่ะ อืมมันเหมือนว่าเขา take เรื่องของการที่มีแบบ เขาเรียกอะไรนะโซเชียลเขาเรียกอะไรนะพวกแบบมือคีย์บอร์ดอะเป็นหนึ่งใน strategy ไปเลยเนาะแล้วเขาก็เลยกลายเป็นว่าไป
ใช่
recruit คนมาทำ strategy นั้น <laughs> ถ้าเราพยายามจะแบบกับคำพูดทางธุรกิจเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นธุรกิจหมดอืมแล้วอะแล้วอย่างนี้
ก็คือแต่เดิมอะเราดูว่าพวก
ค่ะ
IO หรือพวกไอ้ Fake News หรืออะไรพวกเนี้ยอ๋อมันไม่ดีนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอุตสาหกรรมแล้ว
อืม
ทุก
อืม
คือแต่ละคนเขาก็ต้องการคนพวกนี้เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยคือดูแล้วการพัฒนาการ มันไม่ดีอะแล้วก
ค่ะ
็ คือถ้าเราไม่ขยับ เดี๋ยวมันจะเป็น norm ใหม่ก็คือว่าจะมีนักการเมืองที่สามารถที่จะพูดรับปากอะไรก็ได้ถึงเวลาไม่ต้องทำก็ได้ แล้วยังอยู่
อืม
แล้วยังอยู่ตรงนี้ได้ ผมเชื่อว่าเราอาจจะต้องเน้น demand บางอย่างมาชัดเจนอะ แล้วตัว demand เนี่ยมันจะสร้าง supply product ที่เราต้องการ
อืม
คือแต่เดิมอะตอนนี้ที่ดูนะครับที่ดูก็คือ
ค่ะ
มีแต่คนพูด อยากทำนี่อยากทำนู่นแล้วก็ implement ได้หรือเปล่าไม่รู้เอาดูย้อนหลังก่อนก็ได้ย้อนหลัง4ปีที่ผ่านมา มันมีความขัดแย้งมากกว่าการร่วมกันพัฒนาอะไรบางอย่าง แปลว่าอะไรแปลว่ากฎหมายที่เข้ามาแล้วโดนเตะตกเนี่ยมากกว่ากฎหมายที่เข้ามาแล้วก็รอดแล้วก็ได้พัฒนา เรามีสิ่งปัญหาต่างๆในสังคมเยอะแยะเลย แต่การที่ พยายามที่จะแก้อะไรเนี่ยความพยายามเนี่ยเห็น ลดน้อยลงเรื่อยๆ ผม
อืม
มันฝรั่งมันเรียกว่าอะไร political will power อะ อันนี้แย่
อืม
ถ้าเกิด political will power มันไม่มีหรือมันต่ำความพยายามในการแก้ไขเนี่ยมันไม่มี เราไม่พูดถึงทำแล้วสำเร็จหรือทำแล้ว fail นะเราพูดถึงความพยายามถ้าความพยายามมันไม่มีโอ้โหมันก็จะมีแต่ปัญหาแล้วมันก็จะถดถอย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแล้ว
อืม
น่ากังวลยกตัวอย่างนะครับระดับ มันสมองจริงๆผมกับหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่วิศวะจุฬา อย่างวิศวะจุฬา รุ่นผมที่เก่งๆฉลาดเยอะแยะเลยเขาก็จิตตกนะ ท้อหดหู่กับการเมืองอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้วันๆก็เป็นดูพรีเมียร์ลีกหมกมุ่นกับเล่นอะไรแฟนตาซีฟุตบอลแฟนตาซีแทนอะไรเงี้ย แทนที่จะเจอหน้า
ไปพักผ่อนแทนแล้วอืม
คุย ว่าจะช่วยยังไงอย่างเงี้ยเขาก็เบื่อ
อืม
คราวนี้เราทำยังไงที่ ไม่ให้คนที่มี ความเก่งสติปัญญามาช่วยกันคิด แล้วอย่าให้จิตตกอ่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆจริงๆสภาพ การเมืองของเราเนี่ยถ้าใครดูยาวๆช่วง10 ปีที่ผ่านมามันก็ถดถอยจริงๆนะ ถดถอยแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันเรา ก็แย่
ค่ะ
ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ เพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร่ง
แล้วที่เมื่อกี้พี่เล้งเกริ่นว่าเราโฟกัสที่การสร้าง demand ที่ดีที่ชัดเจนเพื่อวันหนึ่ง supply มันจะได้มาเองตรงนี้ขยายความต่อหน่อยได้ไหมคะว่าแล้ว demand ที่เราควรจะสร้างควรจะเป็นยังไง
อย่างผมยกตัวอย่างเช่นจริงๆเนี่ยหลายๆคนเวลาเลือกสส เราแทบไม่รู้เลยอะเราเลือกคนนี้ไปแล้วเราจะได้ผลงานอะไรเราใช้ความชอบในการเลือก
อืม ค่ะ
หรือ
ค่ะ
บางคนเลือกเพราะเป็นเสรีนิยมบางคนเลือกเพราะเป็นอนุรักษ์นิยม บางคนเลือกเพราะเป็นประชาธิปไตยบางคนเลือกเพราะว่าเขา control ชอบเผด็จการมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเลือกเข้าไปแล้วเขาจะพัฒนาอะไรทำไมเราไม่ ตั้งธงที่ public policy อะไรบ้างที่เป็น priority ที่ประเทศเรา ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงละ แล้วชูตรงนั้นน่ะแล้วเราก็ถ้าเรามีความต้องการมี demand ตรง public policy แรงๆเนี่ย เดี๋ยวพรรคการเมืองเขาก็มาเองแหละ
อืม
ผมยกตัวอย่างนะอย่าง สถาบันที่ ทำอาชีพนี้เลยนะทำ research ทำวิจัยทำ public policy ก็คือ TDRI นั่นแปลว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองควรจะเข้าหา TDRI เพื่อจะดูว่า มันมี policy ไหนควรจะ implement ยังไง เนื่องจาก TDRI ทำอาชีพนี้มา 20-30 ปีละ เขาก็จะรู้ความต่อเนื่องของประเทศไทยว่ายุคนึงทำอย่างนี้แล้วดีนะ ความเหลื่อมล้ำจะเป็นยังไง เรื่องน้ำจะเป็นยังไง เรื่อง industrial zone สมัยก่อนพัฒนายังไงที่เป็น นโยบาย สาธารณะของเรา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า TDRI ก็ไม่ได้เป็นที่สนใจหรือต้องการจากพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
พรรคการเมืองก็จะดึงตัวบุคคลมากกว่า ซึ่งอันนี้มันจะเห็นว่าเพราะว่า ประชาชนเนี่ยไม่ได้เน้นตรง public policy แต่เน้นที่ตัวบุคคล แล้วถึงเวลาปุ๊บมันพัฒนาไม่ได้ จริงๆเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นทั่วโลก มันเกิดขึ้นที่ต่างๆอยู่แล้ว <coughs> แล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆ เขาก็มาวิจัย เขาก็จะรู้ว่าทำแบบนี้นะ ประสบผลสำเร็จ ทำแบบนี้ fail แล้วมีนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆ
อืม
ที่ TDRI เขาก็ทำวิจัยพวกนี้ เขาก็รู้วิธีการ implement ต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยาก จะชวนก็คือว่าเราควรจะดูว่าในสังคมเรามี part ไหนบ้างที่อยากจะแก้ แล้วเราก็เน้นตัว policy นโยบายของตรงนั้น พอเราอยากได้มากๆ เราก็นักการเมืองเขาก็ต้องตอบโจทย์ของประชาชนอยู่แล้วล่ะ นั่นแปลว่าก็อาจจะมีหลายๆพรรคที่พัฒนาในสิ่งเดียวกัน
อืม
แก้ไขปัญหาสังคมในสิ่งเดียวกัน แล้
อืม
วทำให้ ประเทศมันขับเคลื่อน ไปได้อะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้พอมันไม่มีความร่วมกันไม่มีความสามัคคีแล้วกันร่วมกันทำเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีแต่ขัดกันอ่ะไอ้นี้เป็นเพราะ พรรครัฐบาลเสนอมาพรรคฝ่ายค้านก็ต้องค้านตลอดไอ้นี่พรรคฝ่ายค้านเสนอมารัฐบาลก็ต้องค้านเราไม่ไปไหนเลยอ่ะ
อืม เข้าใจ โอเคแล้วถ้าในมุมมองของคนไอทีอย่างที่พี่เลี้ยงจะชวนคุยล่ะแล้วคนไอทีมีอะไรที่เป็น ความชำนาญเฉพาะกิจหรือความชำนาญเฉพาะตัวในการที่จะเข้ามาช่วยผลักดันตรงนี้ได้ด้วยไหมคะ
ผมว่า คนไอทีอ่ะ relate กับ จริงๆคนไอทีเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเยอะสุดเลยอ่ะ ถ้าคนไอทีรวมๆกันแล้วก็แสดงความต้องการ ผ่านทาง
อืม
ต่างๆนะ ผ่านทางสื่อต่างๆว่าเราอยากได้เปลี่ยนแปลงประเทศ เรื่องไหน เราอยากได้อะไร ผมว่าสื่อก็ response นะพอสื่อ response ปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นกระแสละคือ
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยถ้าดูนะสังคมเราอ่ะมันเป็น มันเป็นสังคมที่ตามกระแส มันไม่สามาร
อืม
ถที่จะฝืนกระแสได้เลยอ่ะมันเป็นสังคมที่ไม่มีจุดยืนกระแสไปทางไหนสังคมก็ไป
อืม
ทางนั้น แล้วทุกที่จะเห็นว่า ในทุกเวทีอ่ะมันก็จะมีคนเก่งนะเราก็จะรู้แหละประเทศไทยขาดอะไรประเทศไทยต้องทำอะไรทุกที่ก็จะมีคนเก่งแต่ว่ามันจบแค่เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจบด้วยการบ่น จบด้วยการว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะใช่ปะแล้วมันก็ไม่มีภาคต่อนะ
อา
แปลว่าประเทศไทยอ่ะเราไม่เคยมีปัญหาเรื่อง what เลยนะเราไม่เคยมีปัญหาเรื่อง why ทำไมเราต้องทำอย่างนี้จากปัจจุบันนี้เราต้องทำยังไงทุกสมาคม ทุกอุตสาหกรรมเนี่ยบอกได้หมดเลยไอ้เนี่ยรัฐบาลทำไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ ปัญหาเนี่ยก็คือเราไม่ได้โฟกัสไอ้ตัวที่เหลือว่า who ไอ้เนี่ยไอ้ที่เราบอกว่าเราต้องทำอ่ะใครอ่ะเป็นคนทำ
อืม
และ how จะทำอย่างไรที่เราพูดเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม
when จะต้องเสร็จจะต้องหมด ปัญหานี้จะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนการโฟกัส แล้วหลายๆอย่างเนี่ยพูดให้ตายก็ทำไม่ได้เพราะว่ามี public policy หลายๆอันที่ออกมายกตัวอย่างเช่น อะไรอะregulatory guillotine อย่างเงี้ยการที่เราบอกว่าเรามีกฎระเบียบ ในกฎหมายที่ล้าสมัยเยอะแยะเลย แล้วถามนักธุรกิจ10คนทุกคนเห็นด้วยหมดเลยมันล้าสมัยมันต้องเปลี่ยนเรามีกฎหมายที่ไม่เท่าทันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำ ไม่มีใครรู้ว่าแล้วทำยังไง
อืม
แล้วจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าง
ค่ะ
TDRI อ่ะเคยออก research อย่างเงี้ยผ่านทางสื่อหลายอันแล้วทุกคนก็เห็นแล้วก็ชื่นชมมากเลยอะว่าเออจริงๆถ้าหากว่า เปิด ร้านอาหารไม่ควรจะขอใบอนุญาตเป็น10ใบเลยนะก็ทำให้มันถูกต้องหรือเปิดโรงแรมหรือเปิดโรงงานเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันทำในเชิงธุรกิจมันช้าอะไรเงี้ย แต่ หลายๆอย่างถ้ามันต้อง top down อ่ะแล้วเราใช้ process bottom up อ่ะ bottom up ให้ตายมันก็ไม่ขยับ
อืม
เพราะว่าพวกนี้มันต้อง top down ใช่ไหมมันต้องระดับ leader ที่มาบอกเราจะเปลี่ยนอย่างนี้นะแล้วเลือกคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนมาพร้อมกันแล้วขยับมันถึงได้มีประสิทธิภาพมันถึงได้ implement ได้
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ